ในวันนี้นะคะแอดก็จะมาสปอยหนังนั่นเอง ด้วยหนังที่แอดจะมาสปอยในวันนี้นะคะ มีชื่อเรื่องว่า Sonic the Hedgehog สำหรับเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนะคะ เราไปฟังกันเลย เริ่มต้นเรื่องมาโซนิกถูกตามไล่ล่าโดยดรโรบอนิก ตัวร้ายที่หมายยึดครองโลก โดยโซนิกได้ขอเล่าย้อนไปว่าเพราะเหตุผลอะไรเขาถึงถูกตามไล่ล่า ที่เกาะบ้านเกิดของโซนิก เขาคือเจ้าเม่นสายฟ้าตัวน้อยที่ถูกเลี้ยงดูโดยแม่เล็บยาว เขามีพลังวิเศษซึ่งก็คือพลังความเร็ว โซนิกสามารถวิ่งไปมาได้ทั่วเกาะภายในเวลาไม่เกิน 2 วินาที และด้วยพลังอันวิเศษของเขาทำให้เขาต้องเก็บมันไว้เป็นความลับ แต่ด้วยความเป็นเด็ก โซนิกได้เผยพลังออกมาจนเขาถูกตามไล่ล่า แม่เล็บยาวได้บอกกับโซนิกว่า ด้วยพลังของโซนิกนั้น ทางเดียวที่เขาจะมีชีวิตรอดได้ ก็คือต้องอยู่อย่างหลบซ่อน แม่เล็บยาวได้มอบถุงแหวนจำนวนหนึ่งให้โซนิก โดยแหวนที่อยู่ในถุงเป็นของวิเศษที่สามารถพาโซนิกไปที่ไหนก็ได้ตามที่เขาอยากไป เธอบอกว่ามันเป็นสมบัติที่สำคัญมาก และได้ส่งโซนิกไปยังอีกโลกหนึ่งซึ่งอยู่อีกฟากหนึ่งของจักรวาล 10 ปีต่อมา โทมัส คอวอสกี้หรือทอม เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ประจำการอยู่ที่กรีนฮิลล์เขากำลังใช้เวลาอยู่กับการนั่งรอรถขับผ่านถนนเพื่อดักจับความเร็ว แต่ก็ไม่มีรถผ่านไปมาสักคัน แต่แล้วเครื่องดักจับความเร็วก็จับความเร็วของบางสิ่งได้ ซึ่งก็คือโซนิกนั่นเอง ด้วยความสงสัย ทอมจึงเดินลงจากรถไปสำรวจรอบๆ และเขาก็ได้เจอขนเส้นหนึ่งที่ตกอยู่ในพงหญ้า เขาจึงเก็บมันขึ้นมาดูด้วยความสงสัย ทางด้านโซนิกเขาได้ช่วยชีวิตของเต่าตัวหนึ่งไว้ จากการที่มันเกือบจะโดนรถเหยียบ โซนิกรู้สึกสงสารมันมากที่ชีวิตมีแต่ความเชื่องช้า เขาจึงพามันออกวิ่งไปตามถนนด้วยความเร็ว และพามาส่งที่ป่า โซนิกชอบทอมคาวอสกี้มาก เขาเรียกทอมว่าเจ้าพ่อโดนัท แต่เขาไม่รู้เลยว่าทอมกำลังจะย้ายไปทำงานที่ซานฟรานซิสโก ทอมอาศัยอยู่กับแมดดี้ภรรยาของเขาซึ่งเป็นสัตวแพทย์ ซึ่งโซนิกเรียกเธอว่าเจ้าแม่เพรเซอร์ เป้าหมายของทอมคือการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ช่วยเหลือผู้คน และเขาคิดว่าซานฟรานซิสโกคือเป้าหมายที่ดี โซนิกไปดูการแข่งขันกีฬาเบสบอล เขาชอบมันมาก ตกดึกในช่วงที่ไม่มีผู้คน เขาจึงแอบเล่นเบสบอลตัวคนเดียว เขาเป็นทั้ง pitcher catcher และ batter ด้วยความเร็วของเขา มันจึงง่ายมากที่จะทำหน้าที่ทุกอย่างภายในสนามได้ในพริบตา หลังจบเกมโซนิกถึงนึกขึ้นได้ว่า ชีวิตของเขามันตัวคนเดียว โดดเดี่ยว เขาเริ่มวิ่งไปมารอบสนามด้วยความเร็ว จนทำให้พลังของเขาระเบิดออกมา และทำให้ไฟฟ้าดับทั้งเมือง รัฐบาลของอเมริการู้สึกกังวลกับเรื่องไฟฟ้าที่ดับลงโดยหาสาเหตุไม่ได้ ดรโรบอตนิกถูกเรียกตัวมารับภารกิจสืบหาสาเหตุของไฟฟ้าที่ดับลง เขาใช้โดรนในการตามหาโซนิก และเขาก็เจอรอยรองเท้าของโซนิกเข้า ซึ่งเป็นเบาะแสสำคัญ เขาคิดว่าสิ่งที่เขาเจอมันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ ทางด้านโซนิกเขารู้สึกกังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้น และได้แอบเข้าไปอยู่ในโรงรถของบ้านทอม เขากำลังจะหนีไปยังโลกของเห็ดซึ่งเขาไม่ชอบมันซะเลย แต่ทอมดันเจอตัวเขาเข้าซะก่อน ทอมรู้สึกตกใจกับสิ่งมีชีวิตที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้า จนเขาเผลอยิงปืนยาสลบใส่โซนิก ก่อนที่จะสลบไป แหวนที่โซนิกถืออยู่ได้เปิดประตูมิติไปยังซานฟรานซิสโก และเขาได้ทำถุงแหวนตกลงไปในนั้น ซึ่งเป็นตึกที่สูงที่สุดในเมือง เมื่อโซนิกฟื้นขึ้นมา ดรโรบอตนิกก็แกะรอยตามหาเขาจนมาถึงบ้านทอม โซนิกได้ขอให้ทอมช่วย ตอนแรกทอมลังเล แต่สุดท้ายก็ยอมช่วย โดยทอมให้โซนิกไปแอบอยู่ที่ห้องใต้หลังคา ส่วนเขาออกมารับหน้าดรโรบอตนิก ดรโรบอตนิกแอบส่งโดรนเข้าไปตามหาโซนิกในบ้านของทอม โดยที่ทอมไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อย ในตอนที่โซนิกกำลังหนีโดรนอยู่ เขากลิ้งตกลงมาจากห้องใต้หลังคาจนเกิดเสียงดัง ดรโรบอตนิกจึงวิ่งเข้าไปดูและเจอกับแรคคูนที่กำลังกินเค้กอยู่ ในตอนแรก ดรโรบอตนิกกำลังจะออกจากบ้าน แต่แล้วเขาก็เจอเข้ากับคนของโซนิกที่ทอมวางไว้ซะก่อน ดรโรบอตนิกบังคับให้ทอมบอกว่าโซนิกซ่อนตัวอยู่ที่ไหน แต่ทอมไม่ยอมบอก โซนิกเห็นว่าทอมกำลังจะถูกทำร้าย เขาจึงโผล่ออกมาช่วย ดรโรบอตนิกตกใจเมื่อเห็นโซนิก ทอมจึงใช้โอกาสนี้ต่อยหน้าดรโรบอตนิกจนล้มไป โซนิกกับทอมถูกโดรนกระสุนยิงใส่ แต่พวกเขาก็หนีไปได้ ทอมพาโซนิกขับรถหนีออกนอกเมืองกรีนฮิลล์ ในระหว่างทางเขาได้ไล่โซนิกลงจากรถ แต่สุดท้ายเขาก็ยอมพาโซนิกไปซานฟรานซิสโกตามหาถุงแหวนจนได้ ทอมได้ติดต่อกับเพื่อนร่วมงานของเขาที่กรีนฮิลล์ โดยมีดรโรบอตนิกที่ไปข่มขู่เพื่อนของเขายืนฟังอยู่ด้วย ทอมโดนขู่จนสุดท้ายเขาต้องวางสายไป และเขากลับไปที่รถและได้เห็นว่าโซนิกหนีไปเที่ยวบาร์ที่อยู่ใกล้ๆ พวกเขาทำเรื่องสนุกหลายๆอย่างด้วยกันที่บาร์ และมีเรื่องกับเจ้าถิ่น โซนิกได้ใช้พลังความเร็วของตัวเองให้เป็นประโยชน์อีกครั้ง เขาได้สร้างสถานการณ์ให้คนที่จะทำร้ายพวกเขาเจ็บตัวซะเอง และหนีออกมาจากบาร์นั่นก่อนที่จะไปโรงแรม และทอมได้รู้ว่าสิ่งที่โซนิกต้องการมากที่สุดคือเพื่อนแท้ ส่วนดรโรบอตนิกก็ตามสืบจนรู้ว่าโซนิกกับทอมกำลังจะไปที่ซานฟรานซิสโก เช้าวันต่อมาในระหว่างขับรถไปซานฟรานซิสโก ทอมได้สารภาพกับโซนิกว่าเขากำลังจะไปจากกรีนฮิลล์ โซนิกโวยวายขึ้นมาทันที เพราะสำหรับกรีนฮิลล์แล้ว ทอมเป็นเหมือนคนสำคัญที่คอยช่วยเหลือผู้คน ดรโรบอตนิกไล่ตามทั้งสองจนทัน โซนิกก็กำลังบ่นทอมอยู่ แต่แล้วเมื่อดรโรบอตนิกกำลังจะได้ตัวพวกเขา โซนิกก็ระเบิดรถของดรโรบอตนิกจนพัง ในตอนแรกพวกเขาคิดว่าจัดการดรโรบอตนิกได้แล้ว แต่แล้วก็มีหุ่นยนต์โผล่ออกมาอีกตัวจากรถของดรโรบอตนิก โซนิกกับทอมจึงต้องหนีอีกครั้ง โดยในแต่ละครั้งที่พวกเขาทำลายหุ่นยนต์ได้ ก็จะมีหุ่นยนต์ตัวเล็กอีกตัวโผล่ออกมา จนมาถึงหุ่นยนต์บินตัวที่เล็กที่สุด ซึ่งความจริงแล้วมันคือระเบิด โซนิกถูกระเบิดเข้าไปเต็มๆจนสลบไป แต่พวกเขาก็หนีไปได้ พวกเขาขับรถไปที่บ้านของริเชล ซึ่งก็คือพี่สาวของแมดดี้ โดยแมดดี้ก็อยู่ที่นั่นด้วย ริเชลปกติก็ไม่ค่อยชอบทอมอยู่แล้ว เมื่อเห็นประกาศจับทอมจากทีวี เธอยิ่งไม่ชอบเขาเข้าไปใหญ่ ทอมอุ้มร่างของโซนิกที่ถูกคลุมผ้าเอาไว้เข้าไปในบ้าน และพยายามอธิบายเรื่องที่เขาถูกตามตัว และเมื่อแมดดี้กับริเชลเห็นโซนิกเข้า ริเชลก็เป็นลมทันที ตัดภาพไปที่ดร.โรบอนิก เขาได้ใช้ขนของโซนิกที่ได้มาให้เป็นประโยชน์ โดยใช้มันเป็นพลังงานสำคัญ ซึ่งมันได้ให้พลังไม่จำกัด แมดดี้ฟังทอมอธิบายว่าโซนิกเป็นตัวอะไร และพวกเขาได้ปฐมพยาบาลจนโซนิกฟื้น ลูกสาวของริเชลได้ให้รองเท้ากับโซนิกคู่หนึ่ง ซึ่งเขาชอบมันมาก ทอม แมดดี้ และโซนิก พวกเขาไปที่ตึกที่โซนิกทำแหวนหล่นไว้ โซนิกถูกจับยัดเข้ากระเป๋า ส่วนทอมกับแมดดี้บอกกับพนักงานของตึกว่า พวกเขาเป็นตำรวจและกำลังจะมีคนกระโดดตึกตาย พนักงานเชื่อและให้พวกเขาเข้าไปในตึก เมื่อเจอแหวน โซนิกบอกลากับทั้งสองคน เพราะเขาต้องไปดินแดนเห็ดแล้ว โซนิกขอโทษทอมและเข้าใจว่า ทอมเองก็คงลำบากใจไม่น้อยเหมือนกันที่ต้องไปจากกรีนฮิลล์ และโซนิกเองก็ไม่อยากไปจากที่นี่จากโลกใบนี้ แต่เพื่อความปลอดภัยของทุกคนเขาจึงต้องไป โซนิกกำลังจะไป แต่ดร.โรบอนิกกลับโผล่มาซะก่อน พวกเขาถูกโดรนล้อม โซนิกตัดสินใจผลักแมดดี้กับทอมลงจากตึก และในตอนที่เขาถูกดร.โรบอนิกยิงระเบิดใส่ โซนิกก็ได้ใช้พลังของตัวเองอีกครั้ง แต่เขาก็ถูกยานระเบิดใส่จนตาพล่าเกือบช่วยทอมกับแมดดี้ไว้ไม่ทันจากการตกตึก โซนิกใช้แหวนเปิดประตูมิติทำให้ทอมกับแมดดี้ไปโผล่ที่กรีนฮิลล์ โซนิกใช้ความเร็วของตัวเองวิ่งหนีจากการตามล่าของดร.โรบอนิก เขารู้สึกแปลกใจที่ดร.โรบอนิกไล่ตามเขาทัน ทั้งที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน พวกเขาไล่ตามกันผ่านเมืองต่างๆ โดยมีแหวนเป็นตัวเปิดประตูมิติ จนสุดท้ายก็มาโผล่ที่กรีนฮิลล์ โซนิกสลบแน่นิ่งไป ทอมกับแมดดี้ก็อยู่ที่นั่นด้วย เมื่อเห็นดังนั้น ทอมจึงใช้แหวนของโซนิกเปิดประตูมิติ เพื่อขึ้นไปบนยานของดร.โรบอนิก และพวกเขาก็ต่อสู้กันจนทอมตกลงมาจากยาน ดร.โรบอนิกคิดว่าจะฆ่าทอม แต่ชาวบ้านหลายคนที่อยู่ที่นั่นไม่ยอม ดร.โรบอนิกพูดว่า พวกเขาจะสนใจโซนิกทำไม โซนิกก็แค่ต่างดาว แต่ทอมไม่คิดแบบนั้น สำหรับทอมแล้วในตอนนี้ที่นี่คือบ้านของโซนิก และพวกเขาก็เป็นเพื่อนกัน คำว่าเพื่อนเป็นเหมือนพลังที่ทำให้โซนิกลุกขึ้นมาอีกครั้ง พลังสายฟ้าของเขาเหมือนจะมีมากขึ้นกว่าเดิม ในตอนที่ดร.โรบอนิกยิงระเบิดใส่ โซนิกเลือกที่จะไม่หนี แต่มุ่งหน้าเข้าใส่ เขาวิ่งหลบหลีกระเบิดและถีบยานของดร.โรบอนิกไปมาจนกระจกของยานร้าว ในตอนสุดท้ายโซนิกใช้พลังของตัวเองที่มีทั้งหมด วิ่งชนยานของดร.โรบอนิก โดยมีทอมที่เปิดประตูมิติไปดินแดนเห็ดรอไว้อยู่แล้ว โซนิกซัดยานของดร.โรบอนิกเข้าไปในนั้น ประตูมิติปิดลง ทอมวิ่งมาหาโซนิกทั้งคู่แตะมือกัน ทอมคุยกับแมดดี้และเขาคิดว่าเขาได้ทำภารกิจช่วยเหลือผู้คนแล้ว เขาตัดสินใจที่จะอยู่ที่กรีนฮิลล์ต่อ ต่อมามีคนของรัฐบาลมาหาพวกเขาที่บ้าน และได้มอบของตอบแทนน้ำใจเล็กๆน้อยๆเป็นบัตรกินฟรีให้ รัฐบาลได้ลบข้อมูลของดร.โรบอนิกออกทั้งหมด ทำเหมือนว่าคนคนนี้ไม่เคยมีตัวตนบนโลกใบนี้มาก่อน และรัฐบาลได้ขอเจอตัวโซนิก แต่ทอมกับแมดดี้บอกว่านับตั้งแต่วันนั้น พวกเขาก็ยังไม่ได้เจอตัวโซนิกเลย แน่นอนว่าพวกเขาโกหก เมื่อคนของรัฐบาลกลับไป พวกเขาเข้าไปในบ้าน และไล่โซนิกกลับบ้าน โซนิกบ่นไปมาเพราะเขายังไม่อยากกลับ แต่ในตอนที่โซนิกกำลังจะเปิดประตูออกไป ทอมก็เรียกโซนิกไว้ซะก่อน พวกเขาทำห้องให้โซนิก ซึ่งก็คือห้องใต้หลังคานั่นเอง โซนิกดีใจมากที่ทอมกับแมดดี้ต้อนรับเขาเข้าบ้าน ตัดภาพไปที่ดินแดนเห็ด ดร.โรบานิกที่ติดอยู่ที่นั่น เขาเหมือนคนเสียสติและวางแผนที่จะกลับไปโลกมนุษย์ โดยเขาได้เก็บขนของโซนิกไว้ แน่นอนว่าเขาต้องกำลังวางแผนร้ายกาจบางอย่างอยู่แน่ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ